สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยนะคะ กับเมนูสาคูเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่ลงในหม้อค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะใช้เป็นกะทิสดหรือว่าเป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ คนจนกะทิเขาร้อนนะคะ เราตั้งแค่ร้อนพอเดือดปุดๆแค่ขอบหม้อพอแล้วค่ะ ค่ะ พอเขาร้อนดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วพักเขาไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำน้ำเปล่านะคะ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงในกระทะหรือว่าใส่ลงในหม้อก็ได้ค่ะ นำขึ้นตั้งไฟกลางจนน้ำเดือดค่ะ แล้วก็ใส่สาคูลงไป สองร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ สาคูนี่เรานำใส่กระชอนตามภาพนะคะ แล้วก็เปิดน้ำให้ไหลผ่านนะคะ ล้างสาคูสักนิดนึงค่ะ แต่ว่าอย่าล้างนานเกินไปเนาะ เดี๋ยวสาคูเม็ดเขาจะแตกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่สาคูลงไปแล้วนะคะ เราคนตลอดเลยค่ะ เพื่อที่ว่าไม่ให้เขาติดก้นกระทะนะคะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาสุกเลยค่ะ ถ้าเขาสุกในตัวสาคูเขาก็จะใสขึ้นนะคะ ค่ะ ระหว่างที่รอสุกเนี่ย เราคนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็ยังไม่สุกนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่ต้มนี่คือคนเขาตลอดนะคะ ค่ะ ถ้าสุกแล้วสาคูเขาก็จะมีสีลักษณะใสแบบนี้ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไป สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำใบเตยลงไป สามสิบ กรัมค่ะ อันนี้ปริมาณน้ำใบเตยใส่ได้ตามชอบนะคะ ถ้าต้องการให้สีเขาเข้มขึ้นเนี่ย เราก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ค่ะ หลังจากใส่แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ลำไยลงไปนะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะ ตามด้วยมะพร้าวอ่อน หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ใส่ได้ตามชอบนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดต้มค่ะ แปดสิบ กรัม อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบเช่นกันค่ะ เราก็โรยให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้เพื่อนๆที่ชอบเผือกก็สามารถนำเผือกต้มหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋ามาใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ อันนี้ตามความชอบนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลย ก่อนที่เราจะเสิร์ฟนะคะ เราก็ราดด้วยน้ำกะทิตามชอบค่ะ แล้วก็สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบหวานเนี่ยอาจจะ เอ่อ เติมน้ำตาลทรายสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบหวานเราก็ค่อยเพิ่มลงไปเนาะค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับสาคูเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆ เมนูขนมไทยนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ